อ่านชื่อคนที่เหลืออยู่แล้วคุณพ่อ
พี่อูม คนที่เป็นเจ้าของของขวัญต้องมาแบบ แนะนำว่าของขวัญนั้นนะคืออะไรที่สำคัญคือตีมกอไก่ถ้ามาไม่ตีมกอไก่หมดแก้ว หมดแก้วคุณป้าโดนเลย
กอไก่แน่นอนจำคำกูไว้เลยกอไก่แน่ๆ
กอไก่
ก็ต้องจับคนสุดท้ายดีวะเพราะว่าเราเด็กสุด
เชิญครับเชิญครับ ขอเสียงตบมือให้แม่ด้วย มาแล้วมาแล้วแม่จะได้ของใคร ของพี่กอ แม่โอนเลย
โอนเลยโอนเลย
โอนเลย
โอนเลย
โอนเลยโอนเลยพร้อมเพย์อยู่ไหนอย่าเพิ่งโอนพร้อมเพย์ก่อนพร้อมเพย์โอนเลย
ไม่หมื่นเหรอลูก
10,000ก็ได้แม่
อยากได้พี่กอ โอเคโอเคอยากได้ของพี่บาสไม่งอนไม่งอนพี่บาส
พวกเราเป็นมิตรกันมากเลยนะ
พี่อะไรครับพี่นุช
มิจฉาชีพมาก ไปเท่าไหร่วันนี้ไปเท่าไหร่นะ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมอยากถ่ายรูป
พี่ครับมาลองกล้องมา
พี่กลับมาลุงแม่
พี่กลับมา ขออีก10,000ไหมคะ
ถ่ายรูปกับพี่ก๊อฟก่อนนะฮะ ทอง ว้าว ทำไมไม่ให้ทีครับ
แต่มันไม่ตรงหรอ
ของจริง
เขาเรียกว่าอะไร
ก้อนทอง
ก้อนทองครับ
ไอ้สัตว์ทำไมกูไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้
อันนี้มูลค่ากี่บาท
โอ้ยให้ทองเลย
โอ้เล่นใหญ่เกินพี่บาสทำงี้ได้ไงวะ
โอ้ พ่อทองกูนะ กูนะออกก้อนกี้มาหรือเปล่า
แม่ลูก ของแบรนด์เนมของแบรนด์เนม
กระเป๋าไงบ้านไปแจกพนักงานที่ออฟฟิศที
อ่านชื่อคนที่เหลืออยู่แล้วคุณพ่อ
อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วทุกคนตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นตื่นเต้น ใครเอ่ย ใครเอ่ย พี่อูม ของขวัญเลือกคนของขวัญเลือกคน
เอาอะไรมาให้แพงก่อน พี่นุ๊กกระเป๋ามา500อันนี้ซื้อมา5,000อย่าเพิ่งผิดหวังในของขวัญของกู
เอาไม่เกี่ยวของเพื่อน
กูบอกเลย กูตรงตามธีมกูทำการบ้านมาอย่างดี กูคัดสรรมาแล้วว่าใครที่ได้ไป หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
ตรงตามธีมกอไก่
ตรงตามธีมกอไก่ กิมจิ กอไก่ไหม กอไก่ไหม กอไก่ เดี๋ยว มันยังไม่เพิ่มมูลค่า อันนี้เป็นแค่กับแกล้ม เรามีเมนูหลักให้ จกออกมาเลยเพื่อน มึงจกเมนูหลักออกมาดีกว่า มึงจก ไก่ต้มน้ำปลา ที่ร้านมีไมโครเวฟไหมคะ ที่ร้านมีไมโครเวฟไหมคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมีหรือเปล่า เราได้กับแกล้มเพิ่มแล้วไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็กิมจิค่ะ เห็นไหมเต้เต้
เดี๋ยว
เต้เต้ถามว่า ของพิมรี่พายไหมครับ ของพิมรี่พายอยู่แล้วลูกเพราะว่าพี่อุ้มเลือกแบรนด์ที่ดีที่สุดมาให้อยู่แล้ว มูลค่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี้เกิน500แล้วนะ
หนูเอาไหมหนูเอาไหม
เต้เต้ยังเมินกูบอกแค่นั้น ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็กิมจิเป็ดกับแกงมือนี้ค่ะ